อันนี้สั่ง มีข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงผมกินข้าวหมูแดงครับนี่ครับ ข้าวหมูแดง กินกับเกี๊ยว นะกินกับเกี๊ยวน้ำ ชิมเกี๊ยวก่อน อ่าเอ้ยโอ้โหอร่อย รสชาติมันนี่เลยใช้ได้เลยแบบจืดๆมันก็ไม่ได้จืดมากนะ มันกลมกล่อมอ่ะใช้ได้ถ้าถ้ากินปุ๊บใช้ได้นี่ไม่ต้องปรุงละปรุงเดี๋ยวเจอพริกเครื่องพริกไม่ดีแล้วยุ่ง อืม อร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อย ลูกชิ้นปลาก็แน่นอืม สมละที่เก่าแก่อยู่ ที่ตลาดกิมหยง ถ่ายแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปโชว์ประชาชีหน่อย อันนี้ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง กินก็กินกับซอสดำก็ได้ แต่ผมกินอันนี้ก็ได้ผมจะเอาพริกแค่นั้นแหละ พริกพริกน้ำส้มนะ ประมาณนั้นช้อนอืม นี่น่าจะเป็นซีอิ๊วดำ ใช่ป่ะดูด้วย เออโอเคซีอิ๊วดำอ่า นี่ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง อืม อร่อย เนี่ยผมนี่ลิ้นจระเข้ว่ากินอะไรก็อร่อยอะ ของข้างนอก คนไทยเชื้อสายจีนทำถึงอร่อย อร่อยอร่อย อืม อร่อยบะหมี่อร่อยไหมถามทุกคนนั้นนะนี่กินยากอันเนี้ย กินยาก อะไรก็ไม่อร่อยอ๋อวันนี้ยกนิ้วให้เหรอโอ้โห นานๆจะยกนิ้วให้ทีปกติกินอะไรก็ไม่อร่อยยกเว้นไปกินแกงขนุนที่เชียงใหม่ มา กิน กินกิน กินไปถ่ายไปนะครับกินไปถ่ายคลิปไปนะเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนถ้าเป็นกินไปถ่ายไปเนี่ยก็ว่าเป็นคนบ้านะครับเดี๋ยวนี้ก็อะไรอะไรก็ต้อง YouTube โซเชียล ต้องให้โซเชียลกินก่อน นี่นี่คือกล้วยคือกล้วยอันนี้คือกล้วย อืม อร่อย อร่อยจริงๆบะหมี่ที่นี่อร่อย recommend เลยนี่แปลว่าแนะนำ
เปรมจิตโอชา
เป็นจิตโอชา
อ่ะกล่องเดี๋ยวพี่ทำให้เสร็จแล้ว
อะไร ตลาดกิมหยงตลาดกิมหยง ดูจากตึกแถวแล้วก็เก่า เก่าแก่ ถ้าไม่เก่าแก่อย่างนี้นะทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม ถ้ามาเช่าตึกทำอย่างเงี้ยโอ้โหค่าเช่าห้าหมื่น แล้วจะขายชามเท่าไหร่ล่ะ ยังมีราดหน้าอยู่นะราดหน้าเดี๋ยวไป หากินตอนเย็นแถวๆโรงแรมอะไรรู้จำไม่ได้แล้ว ล้ำก็ อืมล้ำ เดี๋ยวจะหาว่าโมอร่อยไม่อร่อยหมดน้ำซุปหมดอ่ากินน้ำซุปก่อน อ่า อืม อ่า หมดเกลี้ยง อ่ะ อิ่ม ร้านนี้นะครับดูเก่าแก่ขลังนะครับจริงๆจะเป็นโต๊ะโต๊ะหินอ่อนนะครับโต๊ะหินอ่อนโต๊ะจีนนะครับประมาณกลมๆนะ ประมาณนั้นนะครับ อยู่ข้างตลาดนะครับกิมหยง อันนี้เป็นอะไรครับ เส้นเล็กน้ำ เส้นหมี่หมี่ขาว ร้านนี้นะครับ ดูเก่าแก่ขลังนะครับจริงๆจะเป็นโต๊ะโต๊ะหินอ่อนนะครับโต๊ะหินอ่อนโต๊ะจีนนะครับประมาณกลมๆนะ ประมาณนั้นนะครับ อยู่ข้างตลาดนะครับกิมหยง ร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วครับ
เออรุ่นอาอาม่าแล้วมารุ่นม้าค่ะ แล้วก็มารุ่นหลาน
สามรุ่นละ ห้าสิบปี
ได้อะตอนนี้ม้าอายุหกสิบกว่าค่ะ
หกสิบกว่าแล้วนะครับ เก่าแก่นะครับที่ตลาดกิมหยงนะครับหาดใหญ่นะครับนี่นะครับ ร้านเปรมจิตโอชานะครับ สนับสนุนโดยบก.วิเชษฐ์คาราวานสนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด